สวัสดีครับ นี่คือพระองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี พระพุทธโชติ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ผมซูมเข้ามานะครับ ที่นี่เขาจะมากราบไหว้นะครับ รอยพระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์นะครับ ดูนะครับ อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ นู่นเลย ยอดนี้นะครับ ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับ ถึงจะได้ชมรอยพุทธบาทนะครับ นี่คือวิหารนะครับ วิหารไม้สักนะครับ พระมงคลภาวนาวิกรม หลวงปู่ฟักครับ เจ้าวาดวัดเขาวงพระจันทร์นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ข้างบนนี่เป็นภูเขา ด้านหน้าผมนี่เป็นรอห้านะครับ ตรงนี้เป็นพระสังฆจาย แล้วก็พระต่างๆนะครับ ข้างบนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นของเก่าแก่โบราณนะครับ ที่สะสมไว้ นี่เราไปดูวิหารนี่กันดีกว่า ครับ สวยมากครับ เป็นงาช้างแล้วก็ช้าง ช้างมีสองเชือกนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เดินเข้ามาด้านในกันครับ วัดเขาวงพระจันทร์ลพบุรี
ดูแลก็ไม่ได้
ขออนุญาตพระอาจารย์ครับครับ ด้านหน้าผมนะครับ วิหารไม้สัก พระประธานเชียงแสนครับ รองลงมาคือพระองค์ดำและพระทันตธาตุเป็นฟันกรามของพระพุทธเจ้านะครับ และรองลงมาอีกก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ดูนะครับภายในวิหารนี้นะครับ พระมีหลากหลายเลยนะครับ และที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสรีระหลวงปู่ฟัก อยู่ในโลงไม้สักฝังมุกนะครับ ท่านได้ละสังขารเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดองค์ล่าสุด นี่คือรูปท่านครับ สมัยท่านยังไม่เสียชีวิตครับ ขอเชิญครับ มากราบไหว้บูชากันนะครับ ที่นี่นะครับ ทุกเทศกาลตรุษจีนนะครับ จะมีงานไหว้นะครับ รอยพุทธบาทนะครับ ทุกปีครับ ขอเชิญครับ